การใช้พลังงานมากขึ้น ส่งผลให้มนุษย์หันมาใช้พลังงานทางเลือก หลังจากการสร้างเขื่อนภูมิพลทำให้หมู่บ้านชุมชนหลังเขื่อน ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วม ชาวบ้านแถวนั้นจึงต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือนแพ แล้วยังมีบุตรหลานของชาวประมงบนแพที่จะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงมีการจัดสร้างโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรสาขาเรือนแพขึ้นมา เรามาดูกันนะคะว่าการใช้ชีวิต การศึกษา การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเด็กๆนักเรียน บนโรงเรียนเรือนแพนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในกบจูเนียร์ตอน นทีแห่งชีวิตความคิดบนเรือนแพ
การเดินทางนะคะ โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หก พหลโยธิน จากนั้นเลี้ยวเข้าทางหลวงชนบทหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ จะเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง แล้วเปลี่ยนการเดินทางโดยการใช้เรือมุ่งตรงไปยังโรงเรียนแพค่ะ ส่วนโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรสาขาเรือนแพก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยแยกมาจากโรงเรียนบ้านก้อจัดสรร ซึ่งลอยอยู่บนน้ำแม่ปิง เหนือเขื่อนภูมิพลค่ะ
สวัสดีค่ะ การใช้ชีวิตของเด็กนักเรียน และการจัดการเรียนการสอนของครูมาก มีส่วนพิทักษ์ดูแลปกป้องรักษาโลกใบนี้อย่างไรบ้างคะ
ที่โรงเรียนครูของคุณครูที่นี่คือโรงเรียนเรือนแพก็ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร และทางโรงเรียนครูก็ยังเน้นการ รักษาสิ่งแวดล้อม
แล้วโรงเรียนของคุณครูเป็นโรงเรียนแพที่ลอยอยู่กลางน้ำจะมีวิธีการรักโลกอย่างไรบ้างคะ
คือคุณครูก็ยังให้เด็กๆช่วยเก็บขยะบริเวณโรงเรียนและเวลากลับไปถึงบ้านเนี่ยก็ยังให้เด็กคัดแยกขยะ มีโครงการการ ปลูกผักพืชสวนครัวปลอดสารพิษนะคะและก็ยังมีกระชังปลาที่เลี้ยง ไว้ ทำอาหารกลางวันสำหรับเด็กๆที่นี่พลังงานทดแทนต่างๆที่ครูที่ทางโรงเรียนได้ใช้อีกก็มี
พลังงานทดแทนในรูปแบบไหนคะ
ตรงพลังงานตรงนี้ก็คือจะเป็นในรูปแบบของพลังงานแสงอาทิตย์น้องๆทำ ปุ๋ยหมักชีวภาพ
เอ๊ะแล้วแพแบบนี้จะทำปุ๋ยได้จากอะไรล่ะคะ แล้วทำอย่างไรล่ะคะ
เห็นบริเวณรอบๆนะครับจะมีผักตบชวาตอนเดินทางมามีเยอะไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะมีเยอะมากเลยค่ะ เรือแทบไปไม่ได้เลย
ครับผม นั่นแหละตรงนั้นแหละคือ วัตถุดิบของเรานั่นไงน้องๆกำลังพายเรือไปแล้วนู่นละ
น้องพี่ไปด้วย
ผักตบชวา เป็นวัชพืชที่ขึ้นเองตามลำน้ำ เป็นอุปสรรคในการสัญจรทางน้ำ เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำที่เป็นพาหะนำโรค และยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ร้ายอีกด้วยค่ะ
แล้วเก็บตรงไหนบ้างอะ
อ๋อ ต้องเก็บลำต้นเลย
อ๋อ เก็บมากไหม
อืมไม่มากมากก็พอได้
วิธีทำปุ๋ยนะคะ เก็บผักตบชวามาทั้งต้น ข้อควรระวังค่ะ อย่าโดนรากเพราะจะทำให้ระคายเคือง จากนั้นนำมาหั่นให้ละเอียดใส่ถัง แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเติม อี เอ็ม ลงไปค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วนำไปใช้ได้เลยค่ะ
รู้จักคุณค่าของน้ำ สอนให้ ประหยัดน้ำ สอนให้ รักษาสภาพแวดล้อม
น้ำข้น ปลาก็บ่มากินเบ็ด
ผลจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเรือนแพเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะลงในแม่น้ำของนักท่องเที่ยว การตัดไม้ทำลายป่า การปล่อยน้ำเน่าเสียจากโรงงาน ทำให้ระบบนิเวศแหล่งน้ำถูกทำลาย วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเรือนแพเปลี่ยนแปลงไป ในอนาคต ประเทศไทยอาจจะไม่มีโรงเรียนเรือนแพสำหรับเด็กๆ ลูกหลานของชาวประมงน้ำจืดแห่งสายน้ำแม่ปิงอีกต่อไป